เขาบอกว่าอ้นเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องของความรักในครอบครัว เลยเหรอ
เลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
ไม่เชื่อใน Family เหรอไม่เชื่อในครอบครัวเหรอ
ไม่มีตัวอย่าง
อืม
อืม
ไม่มีความศรัทธา
หมายถึงว่าชีวิตที่ผ่านมาของเรา
ใช่
ไม่ได้มีตรง
ค่ะ
ไม่ไม่เข้าใจความสุขของครอบครัว แล้วก็เจ็บช้ำ มีคำถามมากมาย
อืม
รังเกียจเกลียด
โอ้
โอ้โห
แล้วก็แบบพี่อ้อยพี่ฉอดพี่อ่านลองคิดดูว่าในขณะที่ทุกคนไปงานโรงเรียนแล้ว มีแม่ไปวันแม่มีพ่อไปวันพ่อหรือพ่อแม่ไปรับหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วทุกคนร้องเพลงวันพ่อวันแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยผมต้องยืนอยู่แล้วก็
อืม
อืม
ซ้ำๆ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 ทุกปีทุกปี
ค่ะ
อืม
มันจะรู้สึกยังไงคำถามคือทำไมวะ
อืม
ทำไมทำเราเกิดมาแล้วไม่เลี้ยง
อืม
อืม
คำถามตอนนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆถึงขั้นว่าเวลาตอนนั้นผมยังเห็นพ่อแม่ผมอยู่นะแต่เวลาที่ผมเห็นพ่อแม่ผมอะผมทำงี้นะผมก็
เอาแบบเดี๋ยวนะตกลงเราเราอยู่กับพ่อแม่ไหมไม่ได้อยู่กับพ่อแม่
ผมเห็นพ่อแม่แต่คุณย่าและคุณลุงเนี่ยเอาผมมาเลี้ยงตั้งแต่สามเดือน
ค่ะ
ด้วยเหตุผลว่าผมถูกทิ้งให้อยู่ในเปลและยุงตอมทั้งตัว
อ๋อ
ผมรับรู้สิ่งนี้พ่อแม่ก็ไม่ได้เลี้ยงผมโอเคบ้านผมจนจนจริงๆผมเข้าใจ แต่คำว่าจนเป็นเป็นเป็นคำตอบของการไม่เลี้ยงดูลูกเหรอผมผมไม่เข้าใจ
ในตอนนั้นคิดแบบนั้น
อืมไม่เข้าใจแล้วก็แบบทำไมไม่เลี้ยงย่าก็ต้องบอกอ้นให้ไหว้พ่อนะให้แม่ไหว้แม่นะเราก็แบบ
ค่ะ
โอเคนี่แม่ใช่ไหมพ่อใช่ไหม
อืม
อืม
ผมรู้ผมรังเกียจอ่ะผมต้องพูดว่ารังเกียจ
อืม ค่ะ
ก็คือเราเราเป็นแบบนี้กับพ่อกับแม่ตั้ง
ใช่ครับคือ
เราและทั้งสองพยายามหรือมีความ ตั้งใจในการอธิบายอะไรให้เราบ้างไหมมองย้อนกลับไป
ผมไม่รู้หรอกด้วยเด็กคนนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่า ผมแค่ตั้งป้อมแล้วว่าผมไม่เข้าใจคุณ
อืม
ทำไมอ่ะ
ค่ะ
ทำไมก็คุณก็ยังมีชีวิตอยู่สองคนแล้วทำไมไม่เลี้ยงผมอะไรเงี้ยเด็กคนนั้นคิดอย่างนั้นนะครับมันก็เลยแบบมัน
อืม อืม
อืม
อย่างเงี้ยครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้หรอกว่าเขาจะพยายามอะไรกับเราไม่ได้สนใจเพราะเราปิดกั้นแล้ว
เราไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรกระบวนการแต่จำได้ จำได้แค่ภาพบางภาพว่า เวลาที่พ่อไม่เมา พ่อจะเรียกตาหนู แล้วเอามานั่งตักมันเป็นโมเมนต์ที่ยากจะยอมรับได้ว่าเป็นความจริงแต่มันคือความจริงและจำได้ว่ามันอบอุ่นมากแต่เวลาที่พ่อเมา
อืม ค่ะ อืม
ผมต้องวิ่งหัวซุกหัวซุนไปหาที่ซ่อนพอพ่อจะเรียกผมมาแล้วแตะ
อืม
อื
โอ
ม้
แม่ผมสูบบุหรี่
อืม
ผมเห็นว่าแม่มีลูกหลายคน มันแปลกๆย่าผมไม่ชอบแม่มันก็คงมีเหตุผลแต่มันมีบางภาพอีกเช่นกันที่ผม
อืม
ผมแค่เห็นแต่ผมยังไม่เข้าใจผมเห็นว่าเขาอ่ะกำลังเลือกมะม่วงในตะกร้าเหมือนตะกร้ากระเช้าปีใหม่อ่ะเลือกขึ้นมาแล้วแบบ
ค่ะ
ผมเห็นสิ่งนี้นะแล้วก็เลือก
อืม
เห็นเลือกอยู่ปั๊บหนึ่งผมก็มองแบบ ไม่อยากจะมองหรอกแต่ก็มอง
อืม
เขาก็เหมือนเขาได้สิ่งที่ดีสุดอะแล้วเขาเอามาให้ผมอะผมก็ไม่อยากจะรับหรอกนะ
อืม
ผมก็รับมา
อืม
กินไหมจำไม่ได้ว่ากินแต่พอโตแล้วพี่อั๋นพอมองย้อนกลับไปในวันนั้นมันแบบ เขากำลังหาสิ่งที่ดีที่สุดให้เรา
อืม
และการเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมันยากเราเลขสี่แล้วเราเราผ่านอะไรมาเยอะ
อืม
จนเรารู้ว่า เด็กไม่มีทางเข้าใจโลกของผู้ใหญ่เลย แต่ก็อยากให้ผู้ใหญ่เข้าใจหัวใจของเด็กด้วยว่ามันมีคำถามเต็มไปหมดมากมาย
อืม
ถ้าไม่พร้อมจะมีลูกจริงๆอย่าสร้างเขาและขอให้เด็กเมตตากับผู้ใหญ่ให้มากๆเพราะว่าการเป็นผู้ใหญ่มันยากมาก
อืม
จนเราโตเราผ่านอะไรมาผ่านเรื่องราวเยอะ วันที่เราอยู่ในโบสถ์ แล้วเราใส่ผ้าเหลือง เรามองพระพุทธรูป น้ำตาเราไหลแล้วเราก็บอกว่าผมรักพ่อกับแม่ผมขอโทษสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมาเป็นครั้งแรกที่ผมบอกรักเขาแล้วก็หลังจากนั้นจนมาทุกวันทุกคืนที่ผมสวดมนต์ ผมก็บอกรักเขามาตลอด แต่เขาตายไปหมดแล้วนะครับ
แสดงว่าเราไม่ได้มีโอกาสได้บอกในวันที่เขายังยังได้ยินเสียงเรา อืม